ครับผมอาจารย์คุณพ่อครับ ลูกนกนะครับ คู่นี้ยังว่างนะครับ ครับลายข้อกำลังขึ้นครับผม นี่ครับ เป็นลูกลูกโทนทั้งคู่นะครับคู่นี้ มันน้อยๆนะครับกำลังหัดกินเงี้ยครับมีเจ้าของเลยครับ กำลังหัดกินเงี้ยครับ นี่ครับตัวที่เปิดแบงครับมีตัวนี้ครับ ครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ จับตัวนี้ครับ เอาไปลองเสียงมั้งครับ เขตใดผมก็บ่ฮู้เลยครับ